สายเคเบิลแล้วก็กรรไกรค่ะ
สวยงามไหมอ่ะโชว์สิ ว้าว โอเค สวยงามมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ
เครื่องประดับใช่ไหมคะ
เครื่องประดับใกล้ๆตัวนี้ ทำด้วยสายเคเบิลมี2อุปกรณ์
เอา
สายเคเบิลแล้วก็กรรไกรค่ะ เดี๋ยวนะ เราจะทำแหวนค่ะ
แหวนเลยเหรอคะ มาเลยค่ะ
ค่ะหนู
นี่เอานี้นะคะ นี่ทำอย่างนี้สิบอกเพื่อนๆนี่ทำอย่างนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปในรูนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดึงไปก่อนนะคะ
ยังไปก่อนนะ
จะออกได้ไหม
ยังไงต้องออกได้
ชึบโอ้โห สวยยัง มามิลินมาเดี๋ยวใส่ให้
รัดแล้วคือรัดเลยแต่มันก็
ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ รัดให้พอดีพอดีนะคะได้ไหมคะ
ขอตัดเอง
เดี๋ยวแม่ตัดให้ เดี๋ยวตัดนิ้ว
เสร็จแล้วก็
สวยงามไหมโชว์สิ ว้าว
สตาร์ยาเฟลสเตอร์
อันนี้หนึ่งเสร็จแล้วค่ะ ต่อ
ใช่เดี๋ยวเรา
ไปอะไรคะ
ใส่มือ
กำไรค่ะคุณ
กำไรมาได้นี้พอ
เท่าไหร่คะเท่านี้พอไหม
เท่านี้พอแล้วค่ะแต่ไม่สนิทนะ
ถ้าอยากเอาออก อ๋อ อยากเอาเข้าออกได้ใช่ไหม
หนูก็อยากเอาเข้าเอาออกได้
พอแล้วตัดเลยนะ
ตัดเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม ชึบเฮ้ย ไหนขอดูหน่อยค่ะ ของน้องดูสิ สวยงาม เสร็จหรือยังคะ
แหวน เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ใส่ทุกอันเลยค่ะ
นี่อันแรก อันนี้เขียวจะคู่กับแดงนะคะ อันที่สองของหนู
สีอะไรคะ
แดงจะคู่กับฟ้า มาใส่กันเลย นี่นะคะก็เอาออกได้ เรียบร้อย อุ้ย
โอเคสวยงามมากขอดูหน่อย
อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เดี๋ยวเราจะไปใส่อันนี้นะคะ
สวยงาม อันนี้เป็นชุดๆ นี่คืออะไรบ้างคะ
คือมันจะเป็นคู่ๆค่ะ และอันนี้สีเหมือนกันก็อยู่ด้วยกันค่ะ
โอเค ไปใส่ให้เสร็จเลยทีเดียวเลย ไปใส่ให้ครบทุกอันเลย
นี่นะคะ เขียวกับเหลือง
โอ้ สวยงาม
แต่ละค่ะ
แค่แดง ว้าว สวยงามมาก
ใช่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ไปข้างหน้ากัน
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ
ที่จริงต้องถอดแหวนก่อนมินดา
เดี๋ยวเราจะไปหาอุปกรณ์อย่างอื่นมาทำเครื่องประดับนะคะ
อ้าวสีชมพูอยู่ไหนอะสีชมพู
ใกล้ๆตัว โอเคไป
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นเล่นกันอีกเนาะ บ๊ายบาย
ใช่แล้วค่ะบ๊ายบายแพ้พ่อแม่ใครไม่ให้ซื้อ ตั้งนี่เลยค่ะ
<laughs> แม่ไม่ซื้อของเล่นใช่ไหม
ใช่ ถ้าแม่ใครไม่ให้ซื้อดินน้ำมันก็ ซื้อได้ที่
โอเค บ๊ายบายค่ะ
ถ้าแม่ใครให้ซื้อ
นี่ของแม่ก็มีสวยด้ว
แต่ทำไมมีแค่สองอันเอง
ย ก็ให้เด็กเยอะๆของแม่แค่คู่เดียวก็พอป่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย